ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับกวางนะคะ ช่อง kwangtarot ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิป random ค่ะ แต่กวางแบ่งเป็นลายธาตุเนาะ ในคลิปนี้จะเป็นของธาตุไฟค่ะ ธาตุไฟก็คือราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูค่ะ ในคลิปเนี้ย เนี่ย random ในหัวข้อที่ว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้นะคะ ก็คำทำนายจะเป็นคำทำนายโดยรวมทั้งหมดนะคะ ไม่ได้อ้างอิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ถ้าเกิดว่าสถานการณ์ที่กวางพูดไปแล้วมันตรงกับตัวคุณนะคะ คุณสามารถดูได้จนจบคลิปเลย เพราะว่าก็จะมีคำแนะนำให้เนาะ ส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัว อยากจะดูดวงแบบ เป็นชื่อเขาเลย เป็นชื่อคุณเลยแบบนี้ค่ะ ก็สามารถแอดไลน์มาได้นะคะ กวางก็ลงลิงก์ไว้ด้านล่างแล้วนะคะ หรือไม่ก็สแกน QR ตรงนี้ก็ได้ค่ะ แล้วแต่ท่านสะดวกเลย แล้วก็ฝากกด Subscribe กวางด้วยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มดูสถานการณ์ตอนนี้ก่อนนะคะ ว่าระหว่างคุณกับเขาเนี่ย ตอนนี้มันเกิดปัญหาอะไรขึ้นนะคะมาดูกันค่ะ กวางขอไพ่ให้คุณกับเขาหน่อยค่ะ ว่าสถานการณ์ความรักตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ อย่าลืมนะคะว่าในคลิปนี้เป็นดวงโดยรวมเนาะไม่ใช่ของคนใดคนหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากจะดูแม่นๆจริงๆ แนะนำให้ดูส่วนตัวค่ะไพ่ขึ้นมาแล้วนะคะ มี5เหรียญมี Judgment ค่ะ แล้วก็มี3ไม้ค่ะ เป็นความสัมพันธ์ที่มันเหมือนแบบ เหมือนเป็นคู่กรรมอะโกโบริอังสุมารินอะไรประมาณนี้คือมัน ห่างกันแล้วเดี๋ยวมันก็กลับมาใหม่อะค่ะ หรือไม่ก็อาจจะเป็นอารมณ์ที่ว่า ตัดไม่ขาดอะอยากจะตัดแต่ตัดไม่ได้ ตัดก็รู้สึกเป็นห่วงเขาไม่รู้ว่ากลัวว่าเขาจะอยู่ไม่ได้อยู่ยังไงอะไรแบบนี้ค่ะนะตัวคุณน่ะอาจจะรู้สึกว่าหันหลังให้กับความสัมพันธ์นี้มานานแล้วก็ได้นะคะ ตรงเนี้ยสลับกันได้เนอะอาจจะเป็นเขาก็ได้ หรืออาจจะเป็นเราก็ได้ อาจจะเป็นเขาที่หันหลังให้เราก็ได้เย็นชาใส่เราอะไรแบบนี้ค่ะ หรือตัวคุณนั้นอาจจะรู้สึกว่าเหนื่อยหน่ายกับความรักครั้งนี้แล้วก็หันหลังอะอยากที่จะออกจากความสัมพันธ์นี้แล้วนะคะนี่อันนี้ให้ดูเห็นไหมหันหลังออกนะ กวางมองว่า จริงๆแล้วอะตัวคุณนั้นน่ะ ยังคงรอเนอะ รอเหมือนรอให้ปาฏิหาริย์มันเกิดขึ้นน่ะ รอให้โอกาสคู่ของคุณรอเวลารออะไรหลายๆอย่างค่ะเพราะว่าไพ่สามไม้เนี่ยเป็นไพ่ของการรอคอยค่ะ waiting เนอะคือการรอกระบวนการคิดก็ได้ค่ะ มันหลายๆอย่างเลยอ่ะมันก็เลยตัดสินใจไม่ได้ไม่น่าล่ะคุณถึงได้มาดูคลิปนี้เนอะว่าจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้นะคะนะเดี๋ยวเราค่อยไปหาคำตอบกันเนอะนะค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่ะกวางรู้แล้วล่ะว่าตัวคุณนั้นน่ะค่อนข้างเศร้าทีเดียวค่ะเพราะไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่5เหรียญ5เหรียญเนี่ยบ่งบอกถึงการที่ เราต้องคอยวิ่งตามความรักอะ พยายามสะกิดเรียกเธอเธอหันมาหน่อยฉันอยู่ตรงนี้นะเธอลืมฉันหรือเปล่าอะ อารมณ์ประมาณนี้นะคะ แล้วบางคู่เนี่ยอาจจะมีการบั่นทอนกันมานานพอสมควรแล้วทำให้คุณรู้สึกเศร้ามากๆแล้วนะคะ แต่ก็เหมือนแบบ ยังไปไม่ได้อ่ะ นึกอารมณ์ออกใช่ไหมแบบว่ายังเลิกไม่ได้อ่ะยังไม่กล้าพอที่จะก้าวออกมาจากความสัมพันธ์นั้นอ่ะยังไม่กล้าเนอะอ่ะมาต่อค่ะมี Strength ค่ะเห็นไหม แล้วก็หนึ่งไม้ค่ะแล้วก็ตามด้วยอัศวินถือไม้ค่ะ มันเป็นอะไรที่มันตัดไม่ขาดค่ะมันยังคงวนเวียนอยู่ในชีวิตอะค่ะ คุณยังรู้สึกว่าอาจจะยังขาดเขาไม่ได้เขาเองก็ยังรู้สึกว่าขาดคุณไม่ได้เช่นเดียวกันเวลาที่คุณไปอ่ะเขาก็จะรั้งคุณกลับมานะคะ แต่พอเวลาอยู่ก็ไม่ค่อยเห็นค่าเท่าไหร่เลยมันทำให้เกิดการบั่นทอนจิตใจขึ้นมาแบบนี้นะคะ ตัวคุณนั้นน่ะกวางรู้เลยค่ะว่าตัวคุณน่ะมีความคิดที่อยากเริ่มใหม่มากๆเลยค่ะมีไพ่หนึ่งไม้ขึ้นมา อยากจะเดินหน้า ไม่เอาแล้วอ่ะย่ำอยู่กับที่ความสัมพันธ์ไม่พัฒนาอะไรเลย นะคะ ฉันใจดีกับเขามามากพอแล้วเนี่ยเห็นไหมใจดีกับเขามามากพอแล้วแต่เขาอ่ะไม่เคยแบบ ให้ความรู้สึกดีๆตอบกลับมาเลยอ่ะ นะคะธาตุไฟ แล้วนี่ก็เป็นไพ่แบบธาตุไฟหมดเลยนะ คนที่คุณคุยอยู่อาจจะเป็นชาว ธาตุไฟเนอะธาตุไฟก็มีเมษสิงห์ธนูเนี่ยแหละค่ะนะ เอามาต่อกวางขอดู มันเกิดอะไรขึ้นนอกจากนี้นะคะนะสถานการณ์ความรักเป็นยังไงบ้างถ้าใครมีสถานการณ์ความรักเป็นแบบนี้หรือว่าอารมณ์คล้ายๆแบบนี้ก็สามารถดูต่อได้ทั้งจนจบคลิปเลยเนาะนะก็แสดงว่าคลิปนี้เนี่ยน่าจะสร้างมาเพื่อคุณแล้วล่ะค่ะ มีไพ่เดอะมูนขึ้นมานะคะคนคนนั้นอาจจะเป็นชาวราศีมีนก็ได้นะคะมีนก็ได้นะ มีเดอะมูนมี9เหรียญค่ะแล้วก็มี สี่ถ้วย อยากโสดเต็มทีแล้วล่ะ นะคนที่มาดูคลิปนี้นะคะ วางเห็นละอยากโสดเต็มทีแล้วล่ะ อยากที่จะแบบมี independent มากอยากจะ freedom มากๆนะคะแต่ว่ามันก็มีความกังวลใจอะค่ะว่าถ้า เลิกไปแล้วเนี่ยเราจะอยู่ได้ไหม เราจะยังคิดถึงเขาไหม เราขาดเขาได้ไหมมันมีคำถามเยอะแยะมากมายขึ้นมาในหัวเลยค่ะ กลัวผิดหวังนะ กลัวผิดหวังค่ะ พอมันเหมือนมันจะไปแล้วมันนึกถึงชีวิตคู่อะ พอมันก้าวออกไปแล้วมันก็นึกถึง ความหลังที่มันมีดีๆ <laughs> มันก็เลยออกมาไม่ได้ค่ะ มันมีแต่ความกังวลใจไปหมดเลยนะคะ เนี่ยหดหู่กังวลใจนะ เดอะมูนอะ ตอนกลางคืนน่ะ บางคนเผลอๆร้องไห้ด้วยนะเนี่ย ลองบอกเลยเหงามากนะ อารมณ์เหงามากนะ แต่จริงๆแล้วอะรู้ไหมว่าตัวคุณนั้นมีศักยภาพพอที่จะอยู่คนเดียวได้นะ เนี่ยไพ่9เหรียญขึ้นมานะคะ ว่าตัวคุณน่ะออกมาคุณทำได้นะ แต่คุณกังวลใจคุณไม่กล้านะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันเนาะว่าถ้าไปต่อแล้วจะเป็นยังไง เนาะ แต่ว่าถ้าเกิดคุณตัดจบล่ะ มันจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกวางขอพักแป๊บหนึ่ง ขอสับไพ่เพิ่มอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะ พยายามให้คลิปสั้นแล้วกระชับที่สุดอยากให้คุณได้คำตอบเนาะ ใครที่แบบชอบสไตล์การอ่านแบบกวางนะคะ ก็กด Subscribe ให้กวางด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ขอให้เฮงๆนะคะ มาต่อกันค่ะ กวางขอดูหน่อย กวางจะแบ่งออกเป็น2กรณีนะ กรณีแรกกวางจะเปิดให้ก่อนเลยว่าไปต่อแล้วจะเป็นยังไงเนาะ และกรณีที่2กวางจะเปิดให้เลยนะคะว่าถ้าหยุดความสัมพันธ์ล่ะ ถ้าเลือกที่จะตัดสินใจออกมาจากตรงนี้ล่ะ จะเป็นยังไง มาเริ่มกันเลยนะคะ ถ้าไปต่อ นะ ถ้าคุณไปต่อความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงนะคะ ถ้าคุณไปต่อความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงเนาะ ลืมบอกไพ่ค่ะ มีไพ่เด็กถือดาบขึ้นมาเนาะ แล้วก็มีแฮงแมนค่ะ แล้วก็4ไม้ค่ะ แล้วก็ตามด้วย7เหรียญค่ะ แล้วก็สุดท้าย Hierophant ค่ะ ถามว่า ถ้าเกิดจะไปต่อในความสัมพันธ์นี้ มันยังคงไปได้เรื่อยๆนะ ไปได้เรื่อยๆ แต่มันก็จะมีความละล้าละลัง มีความเซ็งเซ็ง มีความเบื่อหน่าย เรื่องเดิมๆก็กลับมา มีความระแวง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปัญหาเดิมๆมันก็ยังคงอยู่ ไม่ได้รับการแก้ไขนะคะ แล้วความสัมพันธ์เนี้ย ถามว่าหวานขึ้นไหม ไม่หวานนะ จะมีแต่แบบ drop ลงด้วยซ้ำนะคะ เพราะมีไพ่ Hierophant ไพ่พระสังฆราชขึ้นมา อารมณ์มันจะ drop ลง มันจะเฉาอ่ะ แล้วบางทีอ่ะ การที่ คุณเลือกที่จะไปต่อเนี่ย คุณปลงแล้วล่ะ ปลงแล้วว่า เขาจะเป็นแบบนี้ก็คือเป็นแบบนี้ คือคุณโอเคกับเขาแล้ว เหมือนที่ผ่านมานั่นแหละ เหมือนที่ผ่านมาที่คุณตัดสินใจหลายครั้งแล้วว่าจะไปต่อดีไม่ไปต่อดี แล้วในที่สุดคุณก็เลือกไปต่อ จุดนี้เหมือนกันเลย ไพ่ขึ้นมาเหมือนกันเลยนะคะ ว่าตัวคุณน่ะ ถ้าเลือกไปต่อคุณก็โอเค ไปได้เรื่อยๆ เขาเป็นยังไงเป็นอย่างนั้น โอเค ฉันโอเค เธอโอเค ฉันโอเค อยู่ได้ไหม อยู่ได้ อยู่ไปก็ระแวงไปนะคะอยู่ไปก็ระแวงไปอยู่ไปก็คิดมากนะ ไม่ใช่ไม่คิดนะก็ยังคิดอยู่คิดจนหัวแตกนะคะ ไพ่แฮงแมนเนี่ย เป็นไพ่ที่ตัวคุณตัวเขาหรือทั้งคู่ รู้ว่าปัญหามันคืออะไร นะรู้ว่าปัญหามันคืออะไรแต่ทำไมเอ่ยเพิกเฉยกับมันค่ะ ไม่อยากแก้ปัญหา ยิ่งแก้ยิ่งอีลุงตุงนางนะคะยิ่งแก้ยิ่งทะเลาะกันอะไรแบบเนี้ยก็เลย เอาหูเอานาเอาตาไปไล่ไปเลย นะคะ อารมณ์แบบประมาณนี้นะ อ่ะนี่คือการไปต่อนะเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปไหนรอก่อน มาดูค่ะขอดูอีกนะกวางขอ5ใบให้กับการว่าถ้าคุณจะจบอ่ะ จะจบได้ไหมจบแล้วจะเป็นยังไงเนาะจบแล้วจะมีใครเข้ามาหรือเปล่าขอให้ไพ่บอกไปเลยนะคะ จบแล้วจะเป็นยังไงนะ ดูสิขอดูหน่อยนะ มีไพ่ Lover ขึ้นมาค่ะ ใจฟูเลยสิ แล้วก็มี6เหรียญนะคะ ตามด้วย Emperor ค่ะ2ดาบค่ะแล้วก็ตามด้วย Death ค่ะว้าว โอ้ พลังงาน ในไพ่คือความหมายในไพ่ที่กวางเห็นนะตอนนี้กวางบอกเลยว่า อาจจะสักส่วนใหญ่แล้วกันอยากจะมุ่งหน้าเดินออกจากความสัมพันธ์นี้ละนะคะ บางท่านเนี่ยอาจจะแบบว่ามีคนมารออยู่แล้วก็ได้นะมีคนมารออยู่แล้ว กวางมองว่าถ้าเนี่ยคุณเลือกจะจบอ่ะคุณจบได้ มีไพ่เดทขึ้นมา ก็นั่นหมายถึงว่าคือการจบคือการตายคือการแบบ จบ end the story นะคะแล้วก็เริ่ม story ใหม่ ดีเนาะนะสำหรับชาวธาตุไฟตรงนี้ค่ะ กวางมองว่า ถ้าคุณจะจบความสัมพันธ์ครั้งนี้ รับรองว่ามีรักครั้งใหม่ที่ไฉไลกว่าเดิมปิ๊งปังกว่าเดิมสดชื่นกว่าเดิมเนี่ยถ้าคุณไปต่อคุณเฉานิดนึงนะ เฉาความหวานไม่มีอาจจะไม่ได้มีการแบบ ทัชชิ่งกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าถ้าเกิดเนี่ยถ้าจบความสัมพันธ์เนี้ยแล้วเริ่มความสัมพันธ์ใหม่อาจจะมีคนเข้ามาแล้วทำให้คุณใจฟูมากๆเลยอ่ะไพ่ Lover นี่คือเข้ามาแบบตรงใจถูกสเปคนะคะ ตรงใจถูกสเปคเลยนะคะ แล้วอาจจะเป็นสายเปย์ด้วยซ้ำนะ บอกเลยนะ Emperor นะคะแล้วก็6เหรียญเนี่ยอาจจะเป็นสายเปย์ด้วยซ้ำนะใครที่อยากได้สายนี้ก็ลองชั่งใจแต่อย่าลืมนะคะในคลิปที่กวางทำมาเนี่ยมันเป็นแนวทางเนอะกวางไม่ได้ไปบอกว่าเฮ้ยต้องเลิกต้องคบต่อไม่ใช่นะคะไม่ใช่นะอันนั้นก็คืออยู่ที่คุณว่าคุณจะตัดสินใจจะทำยังไงเนอะ ก็ให้มันเป็นแนวทางนะคะ ว่าจะไปยังไงดีค่ะนี่ก็คือ ไปต่อหรือพอข้อนี้แค่นี้นะคะก็อยากจะทำให้มันเป็นคลิปสั้นๆไม่อยากทำให้มันยาวมากนะ อ่ะถ้าเกิดใครชอบในคลิปนี้เนี่ยก็กดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe ให้กวางด้วย ส่วนใครอยากจะดูดวงส่วนตัวกับกวาง ก็สามารถสแกน QR code ตรงนี้ หรือคลิกลิงก์ด้านล่างก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ วันนี้กวางขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ